จากโครงการในพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 ในเรื่องมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ สู่การสืบสานรักษาและต่อยอดจากคณะสงฆ์ภาค 3 นำโดยพระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 3 ต่อยอดมาเป็นโครงการสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 โดยให้ความช่วยเหลือดูแลชาวพุทธที่มีความเดือดร้อนในเรื่องที่อยู่อาศัยทุกอำเภอทั้ง 4 จังหวัดของภาค 3 ที่พระสงฆ์จะอนุเคราะห์สงเคราะห์ญาติโยมได้ตามกำลังเท่าที่จะช่วยเหลือได้ จากนโยบายของพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 สู่การปฏิบัติของคณะสงฆ์ภาค 3 ทั้ง 4 จังหวัด และจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 จังหวัดที่ขานรับนโยบายสู่การปฏิบัติให้เห็นเป็นรูปธรรม ในเช้าของวันที่ 14 สิงหาคม 2568 เวลา 8:30 น.พระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 3 เมตตาเดินทางมาเป็นประธานมอบบ้านสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาค 3 ของจังหวัดสิงห์บุรี ในการนี้ผู้แทนคณะสงฆ์จังหวัดสิงห์บุรีนำโดยท่านเจ้าคุณพระวัชรสิงหบูรจารย์ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 ประธานดำเนินงานโครงการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 พร้อมด้วยผู้แทนคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ชัยนาทและอุทัยธานี คณะสงฆ์อำเภอท่าช้างนำโดย พระครูสิริพรหมโสภิตเจ้าคณะอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี ในส่วนราชการโดยมีนางสาวโสภากองเนตรในอำเภอท่าช้าง พันตำรวจเอกสราวุธปีดากร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าช้าง นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลถอนสมอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพประจักษ์ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน จิตอาสาทุกหน่วยงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าช้าง และชาวบ้านตำบลถอนสมอ ถวายการต้อนรับ พระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 ประธานมอบบ้านสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาค 3 มอบให้นางฐานวี ธิรประภาวัน บ้านเลขที่ 127 หมู่ 4 ตำบลถอนสมอ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี เนื่องจากนางฐานวีและหลานชาย1คนไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง อาศัยต่อเพิงเป็นห้องเล็กๆอยู่กับญาติ นางฐานวีมีรายได้ไม่แน่นอน ไม่มีเงินเหลือพอที่จะเก็บออมสร้างบ้านได้ และด้วยนางฐานวีเป็นผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศล อาสาเข้าไปช่วยเหลืองานกิจกรรมของวัดจำปาทอง ซึ่งเป็นวัดในหมู่บ้าน และในทุกวันเมื่อว่างเว้นจากงานจะเข้าไปช่วยเหลือดูแลเก็บกวาดวัดจำปาทองอยู่เป็นประจำ ด้วยคุณงามความดีที่มีต่อพระพุทธศาสนา พระครูวิวิทธรรมกร เลขานุการผู้รักษาการเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าอาวาสวัดจำปาทองจึงนำเรื่องเสนอ พระครูสิริพรหมโสภิต เจ้าคณะอำเภอท่าช้าง ร่วมกันพิจารณาเพื่อนำเรื่องเสนอท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 ประธานดำเนินงานโครงการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาค 3 ลงพื้นที่ร่วมตรวจสอบข้อมูลนางฐานวี ธิรประภาวัน ให้ตรงตามกฎเกณฑ์ที่คณะสงฆ์ภาค 3 กำหนดไว้ เพื่อของงบประมาณจากกองทุนสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาค 3 โดยพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 เมตตาอนุมัติปัจจัยจำนวน 200,000 บาท ในการสร้างบ้านให้นางฐานวี การสร้างบ้านในครั้งนี้ยังมีผู้บริจาคสมทบ โดยท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 มอบอิฐบล็อกจำนวน 1,500 ก้อน คณะสงฆ์อำเภอท่าช้างบริจาคสมทบจำนวน 80,000 บาท งบประมาณในการสร้างบ้านให้นางฐานวีรวมทั้งสิ้น 276,457 บาท โดยมีพระครูวิวิทธรรมกร เจ้าอาวาสวัดจำปาทอง กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ช่วยกันดูแลการสร้างบ้านจนแล้วเสร็จ การมอบบ้านในวันนี้ นางสาวโสภากองเนตร นายอำเภอท่าช้าง ได้กล่าวชื่นชมการทำงานของคณะสงฆ์ภาค 3
ความเมตตานุเคราะห์ของท่านเจ้าคณะภาค 3เป็นอย่างยิ่งที่ ได้มาช่วยเหลือประชาชนชาวอำเภอท่าช้างและในทุกอำเภอของจังหวัดสิงห์บุรีวันที่ 10 สิงหาเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านอยากจะช่วยนายก็เลยร่วมทำบุญในตอนเช้าเป็นทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของนายอำเภอท่าช้างนะคะ วันนั้นก็คิดดีแล้วนะคะนมัสการเจ้าอาวาสทุกวัดของอำเภอนะคะแล้วผลปรากฏว่า จริงๆนะคะคุณป้า คนยังน้อยกว่านี้แล้วพระนี่เจ้าคณะภาค 3ไม่ได้มานะคะ <laughs> ไม่สามารถกราบนมัสการได้ถึงนะคะวันนี้เป็นบุญของคุณป้ามากๆนะคะณตอนนั้นก็อย่างที่ท่านได้กล่าวมาว่า บ้านหลังไหนที่ขึ้นบ้านใหม่ ก็ยังไม่มีโอกาสเท่าบ้านหลังนี้นี่คือเรื่องจริง และอีกอย่างหนึ่งทางคณะสงฆ์ได้มองถึง ตรงนี้เป็นการแก้ไขปัญหาได้ ได้สำเร็จเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าบางบ้านเนี่ยทางราชการหรือหน่วยราชการเองไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลืออนุเคราะห์ด้วยได้เพราะว่าไม่เข้าในหลักเกณฑ์แล้วทางคณะสงฆ์กรุณามา ปลูกสร้างให้ตรงนี้ได้แก้ไขให้กับประชาชนในพื้นที่หนูก็เลยกราบเรียนท่านทางคณะสงฆ์ด้วยว่าถ้าเป็นเช่นนี้อาจจะ ร่วมกับทางท่านเจ้าคณะอำเภอในการปรึกษาหารือแล้วก็นำเสนอท่านท่านก็บอกไว้มอบนโยบายไว้ว่าให้นายอำเภอไปหาบ้านไว้นะคะว่าบ้านไหนที่มีความทุกข์ยากเดือดร้อนไม่มีงบประมาณในการก่อสร้างนายอำเภอเตรียมไว้เดี๋ยวปีหน้าทางคณะสงฆ์จะ ร่วมกันสร้างบ้านให้จริงๆแล้วในทางหน่วยงานของรัฐเองเราจะได้เงินจากเหล่ากาชาดจังหวัดแต่เราได้เพียง ตามขนาดของอำเภอด้วยแต่ท่านก็กรุณามากคือให้มา ทั้งหมดนะคะ บ้านละ 40,000 บาท ซึ่งมันไม่สามารถสร้างได้เลย มันแค่ซ่อมแซม แล้วตอนนี้ก็คือการซ่อมแซมอ่ะมันจะได้สักเท่าไหร่ถ้าเป็นค่าแรงและค่าช่าง ก็ทางหน่วยงานรัฐพยายามให้หาจิตอาสาในเรื่องของจิตอาสาก็ต้องมีความรู้ทางด้านช่างด้วยก็ยากที่จะทำได้ก็ถือว่าพลังของคณะสงฆ์ทั้ง มันเป็นพลังอันมหาศาลมากนะคะปลูกบ้านหลังหนึ่งให้กับประชาชนได้แล้วก็ อำเภอ ทางส่วนราชการทุกส่วน ไม่ได้เข้ามาร่วมเลยก็ยังรู้สึกอยู่นะคะแต่ว่าก็ขอประโลนาว่าต่อครั้งต่อไปก็จะช่วยกันในเรื่องของด้านของจิตอาสาแล้วก็ในเรื่องของการ ดูแลประชาชนในพื้นที่รับนโยบายจาก ท่านเจ้าคณะภาค 3ท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านแล้วก็ท่านเจ้าคณะอำเภอต่อไปวันนี้เป็นที่ปลาบปลื้มมากประชาชนทุกคนหัวหน้าส่วนราชการมาพร้อมกัน ท่านเจ้าคณะอำเภอท่าน ได้แจ้งเองนะคะมาโดยพร้อมเพรียงเลย อันนี้เป็นพลังที่ท่านมีต่อประชาชนชาวอำเภอท่าช้างไม่ใช่เฉพาะตำบลพิกุลทองหรือถอนสมอ ท่านมีต่อทุกตำบลเลยจนประชาชนเนี่ย ร่วมมือกับท่านเป็นอย่างดีด้วยความสมัครสมานสามัคคีบ้านวัดบวรอย่างที่ตามคำกล่าวบอกจริงๆก็กราบขอบพระคุณท่านเจ้าคณะภาค 3และท่าน พระเดชพระคุณทุกๆองค์นะคะรวมถึงท่านเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลและพระเถรานุเถระทุกที่เคารพทุกรูปกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งในวันนี้ค่ะ
จากนั้นพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 มอบหมายให้ท่านเจ้าคุณพระวัชรสิงหบูรจารย์ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเจิมป้ายบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลในการอยู่อาศัยต่อไปในทุกสถานที่ที่มีการมอบบ้านในทุกอำเภอพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 จะให้ทุกอำเภอนั้นๆจัดทำถุงยังชีพเพื่อมอบให้ชาวบ้านกลุ่มเปราะบางเพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตกันต่อไป และสิ่งเล็กๆที่มากไปด้วยความเมตตาที่พระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 3 มอบให้ผู้มาร่วมกิจกรรมทุกท่านที่มาร่วมในพิธีมอบบ้านด้วยเหรียญหลวงพ่อโตวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นที่ระลึกให้ทุกคนได้ร่วมกันสร้างความดีแบบนี้ต่อไป คุณผู้ชมจะติดตามการมอบบ้านของคณะสงฆ์อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี และกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อยนี้ได้ ในที่นี่เศรษฐีเรือทอง สำรวยแสงม่วงถ่ายภาพ รัชดาทรัพย์สินรายงาน จากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย พบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ